เฮ้ย ไม่มีหลอดนะ
Thank you.
ชาเขียวอร่อยมาก ใช่ บังหน้าคนก่อนเดี๋ยวโดน
ข้าวยังขาดได้นะแต่น้ำนี่คือไม่ได้เลย
ไลฟ์ตอนไหนบ้างอ๋อไม่รู้เลย ถ้าแบบเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนรอเครื่องอย่างเงี้ย ก็จะไลฟ์ คนถ้ารอเครื่องก็ก็จะนั่งไลฟ์แต่ถ้าแบบ มันไม่ไม่ว่างเหมือนไปเดินเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ไลฟ์เพราะว่าเราอยากเก็บ ตรงนั้นไว้ก่อน ว้าสองหมื่นคนดูแน่ อย่าลืมซื้อชาเขียวเราด้วยนะ วันนั้นเน็ตไม่ดีวันนี้ก็เลย วันนั้นอยู่ในที่อับมั้ง ที่ไทยจะสามทุ่มแล้ว เนี่ย พอเราเช้าเขามืด พอเขามืดเราเช้า ไม่เป็นไรขอแค่ใจตรงกันก็พอ มันจะไหวได้ไงทุกคนมันนอนไม่กี่ชั่วโมงเองสภาพทิปเปอร์ตอนนี้ก็ไม่ต่างกันหรอกเชื่อดิแฟนคลับที่ไทยอ่ะ ไม่เอาไม่จอยด้วย
ทำไมเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยขนาดนี้วะ สี่วัน
เพิ่งสี่วันเอง
อืมเหมือนรู้สึกเหมือนอยู่เป็นอาทิตย์แล้ว
ยังไม่ชินนะ เดี๋ยวก็ชิน
เหนื่อยเรื่องเวลาเหนื่อยเรื่องเดินทางอะนะ นอนไปสองชั่วโมงกันเอง คอหอยพอก
ตื่นมาแล้วว่าจมูกจะหายเย็นไม่ไหวหายใจไม่ออก แล้วเดี๋ยวพอชินปุ๊บ กลับไทยอีก เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ วันต่อไปไปงานเลย เป็นไงล่ะ
เราจะไหวกันหรือไทยอ่ะถ้าเรากลับถึงที่ไทยตอนกว่าเราจะได้กระเป๋ากว่าจะอะไรเสร็จกว่าจะถึงห้องก็
แต่งานคล้ายมันน่าจะเย็นๆป่ะ
ตีหนึ่งตีสอง
เหมือนปีที่แล้วมันน่าจะเป็นช่วงแบบเย็น
กลัวไปถึงแล้วเราจะไม่หลับไง เวลามันเปลี่ยนอ่ะ
ถ้าเราไปถึงที่นู่นที่เมืองไทยห้าทุ่ม
ต้องกินยานอนหลับ
แปลว่าที่นี่ก็เพิ่งจะเช้ามากๆ แล้วถ้าตอนเย็นมากๆของที่นู่น ที่นี่ก็คือช่วงประมาณตีกว่าๆซึ่งเราควรจะหลับแล้วใช่ปะเราก็นอนเดินหลับ
ต้องกินยา
อย่าให้ตื่นเหรอ
มาแล้วเหรอ
ทำไมเร็ววะ คือใครนะ
อย่างน้อยเขาก็รู้แหละว่าเราอยู่ตรงนี้ ก็คือลูกของคนที่ลูกพี่แพม
ได้กินอะไรยังเนี่ยรออยู่ เหมือนจะเป็นแผลเลยวะ
ตาโบไม่ไหวเลยดูดิ โบมาก
ชำระเงินนะยัง ซื้อยัง กดตะกร้าก่อน แข่งกันโบ
โบอะ พิมพ์ก็ต้องพิมพ์ไม่เต็ม อะไรโบ
มันดูมันดูเวิ้งว้างอ่ะ อ้าวแล้วมันเหี่ยวแล้วเนี่ย ออกมาออกมาออกมา อ่า
There's a hand
Thank you.
with uh, chicken breast steak, okay?
ขอไอ้นี่ได้ไหม
ขออะไร อะไร
ซอสมะเขือเทศ
แม้ว่าจะตกเครื่องแล้วแต่เราก็ยังคงนี่กันอยู่ เอาไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องรีบๆต้องทำเวลา
ต้องรีบกินนะสาว
ได้
สเต็ก
Our breakfast in Seattle and also doing live streaming as well. See you, bye.
แล้วซ่อมกับช้อนมันจะได้ไหม ทำเวลาทำเวลาทำเวลา
เสร็จแล้ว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 มาเรื่องมาเรื่อง หนูวะอ้าว
นะ นี่เหมือนกากหมูเจียวเลย
ใช่เหรอ โอเคต้องกินสักอย่าง
Do I have to order through this thing? Oh, okay. <laughs>
ขนาดเป็นไข่เจียวนะเขาที่นี่ชอบกินชีสมาก
Okay, I actually know what. Yeah, so there, there's like a uh, Western omelet, right? Um, I got that beside of bacon, no toast,
อุ้ยมีชีส
uh, coffee and water. Thank you.
How is everything you want?
Oh, it's okay, thank you.
เอาวิงไก่อะ วิงอะ ไม่มี
ผมเรียกอาหารเช้า เขาเสิร์ฟแต่อาหารเช้า อุ๊บ
ถ้าให้กินเย็นๆไม่ไหวอ่ะ
เออ
เย็นๆที่ร้านเมื่อกี้ เย็นเกิน
We have to hurry because it's nearly boarding time.
Oh, beautiful. Thank you. Is there um extra for a framer? Oh, this is half and half. Awesome. Thank you. Sometimes it feels like it feels like that.
กลับไปน้ำหนักขึ้นบ้านเรา กลับไปน้ำหนักจะขึ้นปะ เอาอะไร
ขอน้ำได้ไหม มันคุณได้ไงอ่ะ กินของทอดมาเลย แต่เช้า
แล้วใส่ชีสหมดทุกอย่างอะ สวรรค์ปะ Enjoy eating work แต่แฮมเยอะมาก
ก็จะมีก๋วยซุปเนาะก๋วยเตี๋ยว เอาไม่
เขาไม่ค่อยกินอ่ะ
กลับไปจะไปกินจิ้มจุ่มบอกนะ จิ้มจุ่มส้มตำ กระเพาะปลางี้ ยำหอยแครง
เนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ละ ตีกันตายเรื่องอาหาร เฮ้ยอยากกินหมูกระทะ พี่ซัน ฮะ อิ่ม อิ่มแล้ว
นั่นน่ะไข่เบคอนเนาะ
แฮมชีส อ๋อว่าทำไมมันมีชีส สั่งแฮมชีสไงมันเลยมีชีส
นี่ไง
ใช่นะ
อืม อร่อยนะ โถอยู่ข้างๆก็ไม่บอก
โอ้โห
เลี่ยนอ่ะ
ตลกว่ะ
เหมือนกากหมูเจียวปะ
แต่มันคืออะไร
มันนะ มันมันทอดทอด
เดี๋ยวพี่แวนก็โทรมาเองนะ แฮมเยอะมาก ไม่เป็นไรซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แต่ต้องซื้อทุกคนงงปะ ไม่ได้บังคับแต่ว่าอยากให้ซื้อทุกคน
มันเลี่ยนจนจะอ้วกอ่ะ จะอ้วกเลย
นี่อันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ดอันนี้ก่อน
ห้องน้ำอยู่ปะมีปะ
ไปทำไมอะ
จะอ้วก
ว่าเอานี่ มันเผ็ด
ไม่มันมันมันไอเนี่ย ได้
โค้กไหม ถามผู้ชาย แล้วคุณกินข้าวอยู่แล้วมาทำเสียงเอือเอือหัวไปด้วย ดีขึ้น
ใส่เกลืออร่อย เคยกินโค้กใส่เกลือปะ มันนอกว่ะ
เฮ้ย เคยกินโค้กใส่มะนาวปะ
เคย เคยกินโค้กใส่มะกรูดไหม เคยที่ก็ไม่เคย เคยก็บ้าแหละ
แล้วเคยกินโค้กใส่พริกปะมันมีนะ มันมีนะ
นี่ไงห้องน้ำ แต่ถ้าเรา
เอาเหอะเดี๋ยวก็ทิ้งเดี๋ยวก็ทิ้งจะได้ใช้จ่ายตังค์แล้วก็เดินไปเลย
จะทำให้เราหิว
<laughs> ไม่ได้ ไปพร้อมกัน
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้
ไม่ได้เดี๋ยวก็ทิ้งนั่งรอ
โหแต่กินไปเถอะไม่กล้าอ้วกเพราะหิว สามชั่วโมงอะ
เกาะโรงแรมนั้นอร่อยนะ
มันเลี่ยนอะไรแล้วเลี่ยนน้ำมันอะ ไม่ชอบกินของทอดตอนเช้า
เคยดูสารคดีอาหารอเมริกาปะ
ทำไม
น้ำมันแบบ ทุกอย่างอะกดออกมาเป็นน้ำมันไหลอะวิ่งเบอร์เกอร์อะ ไอ้จุยซี่จุยซี่เลยนะจุยซี่น้ำมัน พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
ลองเอาเกลือใส่โค้กดิ จริง
เอาเค็ม
มันจะเป็นอะไรที่ลงตัว
เดี๋ยวให้เหลือสักนิดนึงก่อน
เหยาะเหยาะ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เดี๋ยวอ้าปาก ยัง จะลองชิมแบบมีเกลือ มันก็อยู่ดีของมันเนาะ
เฮ้ยอยากกลับไปนอนแล้ว นอนบนเครื่องมันทรมานอ่ะไม่ชอบ
ไม่อยากนอนเลยพอนอนแล้วมันอึน พอตื่นแล้วมันต้องตื่นเลย เดี๋ยวพอถึงที่ แอล เอ ก็คือเข้าโรงแรมไปพักซึ่งโรงแรมก็จะอยู่แบบในตัวเมืองแหละก็จะใครจะนอนก็นอนพี่ว่าบอกว่าใครจะนอนก็นอนใครจะไปเดินเที่ยวก็ไปคิดว่าผมจะไปเดินเที่ยวดีกว่า เช็คบิลปะ ยิ้มไว้ก่อน หน้าดุ แป๊บนึง แกล้งผีเข้าดีเขาจะได้สนใจ
อ่ะลำดิยืนลำ รบกวนลูกค้าที่รอไม่ได้ยืนลำเฉยๆก่อนนะคะ เราจะบอกว่า What is that?
เออ check please เช็คหรือบิลวะ Check please.
What you say?
How much?
Come on, boy. Come on, girl.
Let me scream.
พูดได้ถึงพูดได้
ที่นี่จะเจ็ดโมงแล้ว
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ากี่กี่ดอล
ใครทายถูกคนนั้นไม่ต้องจ่ายไหม
โอ้โห
หนูว่ามันห้าสิบ Thank you.
พี่ว่าประมาณสามสิบ
ห้าสิบสองหนูไม่ต้องจ่ายพี่ฟ้าจ่าย
มันเห็นแล้วไง
ไม่เห็น เอาอะไรมาเห็นก่อน
ไม่โอเคว่ะ
ฟ้าจ่าย
มันดูราคาไง
ไม่ได้ดู ยังไม่ทันได้ยื่นมาเลย เมื่อกี้มองหน้าอยู่ ทุกคนเป็นพยาน
มันมีแบงค์ห้าสิบปะ
แหม <laughs> ร้อยหนึ่งไงที่ได้เมื่อวานอะ
ยังไงเอาเศษไปใช้หมดก่อน
ห้าสิบสองอะ
ยี่สิบ
ยี่สิบสิบสี่สิบสี่สี่สิบห้าสิบหกสิบ Excuse me. โอเคเขาไม่จ่ายบอกพี่แวนหน่อยว่ากำลังไปเอาตังค์มาเอ้ยหรือมันต้องให้ติปปะเนาะใช่ไหมต้องให้อยู่แล้วนี่
ถ้าทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบสอง
แปดดอลเลยไงแรงนะ
ก็ต้องให้อ่ะเอ้ยไป
แปดดอลเลยไง
ไปใช่มันต้องให้ติปอยู่แล้วที่อเมริกาได้ดอนเดียวหรอมันน่าเกลียด
มาแล้วพี่แวนฉับไปไปไปไม่โอเควะ
คือเดินไม่รอเลยเออเดินไม่รอเลยเออเอาเหอะเอาเหอะคุณป้าเขารู้ปะเนี่ยว่ากูกูจ่ายตังค์กันเนี่ย <laughs> เขารู้ปะเนี่ยว่าจ่ายตังค์กันเนี่ยไฟฟ้าเขาไม่มาเอาตังค์เหรอ
ฮะ
เขาไม่มาเอาตังค์เหรออยู่บนโต๊ะนะตังค์น่ะ
เขาเห็นแล้ว
เขาเห็นไหมเขาเห็นปะน่ะเขาเห็นปะน่ะกลัวว่าไม่เอาไงตังค์โอเคเอาไปให้เองก็ได้วะกลัวคนขโมยไม่ใช่อะไรหรอก Excuse me. Um, for food. Yeah. Here's a check. The fifty-two and this is sixty.
Janet, no, oh, you go. Where's Janet? We can
Where is Janet? Because we have to go for boarding right now.
Let me go. Let me go call her, okay?
Okay.
We don't have change, honey.
It's fine, it's fine. Yeah, yeah. วุ่นวายเหมือนตอนวันแรก
เห็นไหม
เห็นอะไร
ตังอะ
ต้องเอาไปให้
ให้ต้องแปดดอลเลยนะถ้าเราคิดนะ แปดดอลแปดคูณสามสิบสี่ เย็ดแม่
อุ้ย
สองร้อย
พอดีใช่ปะ เท่าไหร่นะ
สองร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วพูดได้ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไร
นี่
เอา
<laughs> ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่อุดหนุนนะ เดี๋ยวไว้มาใหม่นะ ขอบคุณที่อยู่กับความวุ่นวายของพวกเรา เอาเหอะเลิกไปแดกตังกึมก่อน ทิปสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาบอก อ๋อ โอเค
เราให้เยอะไปเหรอ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของห้าสิบเท่าไหร่
บ้า
เอาละ
น้อย
พนักงานรวย <laughs> เราจน แต่ว่าชอบนะ เพราะมันดูเป็นการแบบ เหมือนให้เกียรติการทำงานเขาอะไรอย่างเงี้ยที่ประเทศไทยมันไม่ค่อยมีนะ ที่นี่มันต้องเป็นแบบกฎบังคับเลยไหมข้อบังคับว่าต้องให้อะไรอย่างเงี้ย ไปจริงๆแล้ว โอ้ ทุกคนตกเครื่องแล้ว นี่พี่แวนอยู่ไหนอะ ไปแยะไปแยะไป
ไปแล้ว